เอาไปทั้งพวงครับพวงนี้ใช้ได้แล้ว แก่ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ จะพาไปดูชมพู่น้ำดอกไม้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่อะไรหรอก วันก่อนที่ผมถ่ายคลิป พาไปชมและพาไปชิมชมพู่น้ำดอกไม้นั่นนะครับ ก็มี หลายท่าน ทักท้วงมาบอกว่า ดูไม่สะใจเลย เพราะว่าไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้เนี่ยไม่ใช่จะมีเห็นกันง่ายๆลูกสุกๆเนี่ยนะ จะขอ ดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมผมก็ว่าสบายมากเพราะของเรามันสุกอยู่แล้วไงมันมีอยู่แล้ว ก็จะพาไปดูวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็นอกจากอวดเฉยๆครับพามาชม พามาอวดกันดูว่าไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้ของผมเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ทีนี้ดูให้ สะใจไปเลยครับแบบอะไรนะคลิปเก็บเห็ดนะครับยาวไปเลย ไป ตอนนี้ก็มาอยู่ใต้ต้นชมพู่น้ำดอกไม้แล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นสีนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับ มันมีสองพวง อันนี้มีพวงหนึ่ง ลูกไม่ค่อยใหญ่มันน่าจะเป็นเพราะกิ่งตรงนี้มันค่อนข้างกระชั้นกัน ใกล้กันเกินไปนะฮะกิ่งก็เล็กโอ้จะหักละ อีลูกนี้ก็ เขียวๆอยู่ไม่แกะละดูลูกนี้แล้วกัน ดูพวกถุงนี้ ถุงนี้เป็นไง อ่า ถ่ายถือถ่ายมือหนึ่ง มือหนึ่งก็ ทนทนดูกันหน่อยแล้วกันครับ อ่าออกมาแล้ว สามลูก นะครับอันนี้สามลูกสีเหลืองสดเลย ลูกไม่ถือว่าไม่ใหญ่นะครับ เล็กมาก กลางๆอ่ะไม่ถึงกับเล็กมากเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ พอดูได้ อันนี้ก็สุกแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า สีมันไม่สดไม่เป็นชมพูเพราะว่ามันอยู่ในร่มนะครับ แต่ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็หวานฉ่ำแล้วเนี่ย ดูแล้วทั้งสามลูกไม่มีร่องรอยแมลงเจาะ แสดงว่าปลอดภัยเห็นไหมเนี่ย ดูแล้วก็เด็ดไปเลยครับ ใช้ได้ใช้ได้สวย สีเหลืองสวยถึงจะลูกไม่ค่อยใหญ่แต่ก็เหลืองสวย เอาใส่กระมังไว้ ไปทางไหนต่อล่ะ ไปด้านไหนดี ด้านนี้แล้วกัน แต่แสงจัดหน่อยตรงนี้ อ้าวนี่ก็สุกแล้วนี่ลูกนี้ อ่ะดูนี่หน่อยละกันนี่ นี่ก็อยู่ในร่มเหมือนกัน แต่ดูสีแล้วน่าจะ ก็เหลืองครับน่าจะลูกใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่ แกะยากนิดนึง ถ้าห่อไม่ดีก็โดนนกเจาะอีกนกก็สุดยอดครับ ถ้ามีโผล่มานิดนึงก็ จิกแล้ว ช่วงก่อนมีกระรอกมานะครับแต่อาศัยว่า มันอยู่ใกล้บ้านตรงนี้ก็เห็น ก็ไล่ๆไป อ่าเรียบร้อย เป็นไงครับ อันนี้ ดูผลที่มีแผลไหมอ่ะไม่มีโอ้ใช้ได้ แจ๋วครับสองลูกนี้ ถึงสี ขนาดกลางๆครับใหญ่พอเมื่อสักครู่หน่อย เด็ดเลยโป๊ะ อ่าสวย หวานฉ่ำครับยิ่งแช่เย็นยิ่งหวานฉ่ำ ใส่ตะกร้าใส่กระมังไว้นี่ ไปไหนอีก อ่ามาด้านนี้ด้านนี้เยอะ นี่เป็นไง นี่ลูกเล็กมากเลยยังมีเขียวๆอยู่เห็นไหมเนี่ยไม่เอาไม่สนถ้าเขียวๆอยู่ปล่อยไป ไม่ต้องแกะนะ อันนี้นะ อันนี้ก็ลูกไม่ใหญ่นะ แต่เหลืองแล้วเนี่ยโอ้โอ้เหลืองครบแล้วแกะดูแล้วกัน ถึงจะลูกเล็กก็หวานครับ ไอ้ที่ลูกเล็กเนี่ยเพราะว่า มันอยู่ตรงนี้เยอะแล้วก็อย่างเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ เป็นไงมั่งโอ้ลูกนี้งอมและลูกเล็กเห็นไหม ลาวเงี้ยแตกลาวเงี้ยเป็นรายงานแสดงว่างอมมาก นี่ล่ะ แต่ว่าดูสภาพแล้วไม่มีรอยแผลนะครับ ก็ดี ตรงนี้เยอะมากเลยดูพวงนี้เห็นไหมนี่พวงเก่าขั้วเก่าเด็ดไปแล้ว มันลูกมันเลยไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ถ้า มีปุ๋ยใส่ดีๆน่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะแต่นี้เราปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ดูที่อีกที นี่ เขียวอยู่ไม่เอา นี่ล่ะ อันนี้เอาเขียวอยู่นี่นะ โอ้แต่ลูกนี้เหลืองแล้วไปดูสิ อาจจะมีบางลูกที่สุกแล้ว เก็บก่อน ก็บางมันจะมีบางพวงนะที่หลายๆลูกมันสุกไม่พร้อมกันนะ เราก็เลือกเอาที่สุกไปก่อน แล้วที่เหลือก็ปล่อยไว้จะสุกตามมา ครับดูสิ อ่านี่สามลูก เห็นแล้วลูกนี้ใช้ได้แล้วเนี่ย นี่ล่ะ โอเคใช้ได้สองลูกครับลูกใหญ่ทำไง ทำไงจะไม่ให้หลุด เอานี้ลูกนี้ก่อนละกัน ลูกเดียวเนี่ยคือโอ้ยจะหลุดไหมเนี่ยจะพาเพื่อนหลุดไปด้วยไหมอ่าเรียบร้อยไม่หลุด อ๋อยังไม่เท่าไหร่ครับเห็นไหมเห็นสียังมีเขียวเขียวปนอยู่นี่เห็นไหมครับ จะต้องเป็นสีเดียวกันทั้งนี้เหลืองนวลนี้ทั้งลูกนะครับ ถ้าชมพูก็ชมพูทั้งลูกแล้วจะสุกเต็มที่อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะเห็นไหมเนี่ย อาจจะมีฝาดปนนิดๆที่มีเขียวปนนี้ แต่ อ้าว อีกสองลูกยังเขียวอยู่ อีกลูกหนึ่งแม้จะใหญ่แล้วแต่ว่ายังเขียวมีเขียวปนมาดูใหม่แล้วกันอ่ะ นี่ เป็นสีทะลุถุงมาก็เหลืองนะแต่ลูกเล็กมากเลย ดูซิเป็นไง ก็มีบางลูกที่ไม่สมบูรณ์คล้ายๆลูกกระเทยนะมันจะตันๆนะลูกนี้ สีสวยมากครับแต่ลูกไม่ใหญ่ แต่ดูแล้วนี่สุกเต็มที่แล้วเอาไป ไม่แผล ไปวันนี้น่าจะได้หลายลูกเลย มาไปตรงนี้ ตรงนี้สิ ตรงนี้ห้อยเลี่ยดินเลย เอานี้ก่อนละกันอยู่ด้านหน้า แล้วก็เหลืองสวย ออกมาแล้วออกมาแล้ว แขน ออกมาแล้ว โอ้สวยครับ สวยมากของลูกนี้ อ่าเห็นสีไหมครับ เหลืองออกทองนิดๆใช้ได้ครับ ลูกใหญ่กว่าเมื่อสักครู่หน่อย อืมใช้ได้ อุ้ยเจอมดแดงแล้ว อ่า นี่ต่อดูต่อใกล้ๆกัน สายนิดนึงนะครับอาจจะโยกไปโยกมาเพราะกิ่งโยก พวงโยกไปโยกมา ดูซิดูซิ เห็นสีเหลืองสดทะลุถุงมาแล้ว อ้าว ขั้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะถ้าแรงก็จะหลุดอ่านี่สวยมากเลยเห็นไหมออกชมพูชมพูสองลูกนี้ เห็นไหมเนี่ย พอดีมันอยู่กลางแดดพอดีครับด้านหลังมันแสงแดดนี่เพิ่งจะบ่ายสอง สวยครับเอาทั้งคู่เลย อืม เป็นไงครับ วางไว้ ดูสิดูดิล่ะ มันยัง มาดูนี้ โอ้นี่พวงใหญ่ครับ พวงนี้ใหญ่มาก โอเค แสงจะชัดไหมเนี่ยเพราะว่ามันอยู่แสงส่องพอดี แกะให้ดูเลย ใบนี้บัง เบาๆหน่อยจะหลุด มาจากไหนเนี่ยเรา เอา เอาแล้วครับออกมาแล้ว โอ้ใหญ่เกินถุงแล้ว ใหญ่ครับถุงอันนี้ ไหนลูกเอาไว้หมดเลย อย่างที่เคย แนะนำไปนะครับว่าไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้เนี่ยถ้ามัน มันสามารถที่จะเอาไว้ได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องไปเด็ดมันทิ้ง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเลี้ยงไหวมันก็ ไม่ร่วงถ้าเลี้ยงไม่ไหวมันจะร่วงไปเองแต่มันก็ ธรรมดาลูกเยอะมันก็จะลูกเล็กหน่อยยังกิ่งเนี่ยสมบูรณ์มากเลยเห็นไหม ถุงแน่นเลย ผมเอาไว้หมดเลยผมไม่ได้ออก จริงๆแล้วถ้า ใจแข็งหน่อยนะครับเอาออก เด็ดทิ้งใบเหลือไว้สักสามลูกหรือสองลูกนะน่าจะลูกใหญ่มากอะ พวงนี้น่าจะได้กิโลละ นะครับมีกี่ลูกนะสอง สี่หกลูกก่อน ลูกเป้งๆเห็นไหมเนี่ยโอ้ใหญ่มาก ลูกใหญ่โตหกลูก เพราะจริงๆแล้วถ้าเอาไว้แค่สามลูก สามลูกกิโลก็สะใจนะครับแต่นี้ ห้าลูกหกลูกนี้น่าจะได้กิโลหนักมากเลย ครับสีก็สวยทุกลูกเห็นไหม สมบูรณ์มาก เอาไปทั้งพวงครับพวงนี้ใช้ได้แล้ว แก่ กำลังดี โอ้โหกับดึงถุงไม่ออก ดูสิเป็นไง โอ้โหถ้าได้อย่างนี้นะทั้งต้นนะสุดยอดครับ ไม่ร่วงเลยสักลูกเดียวหกลูกอยู่ครบหมด ทีแรกคิดว่าอาจจะร่วงไว้สักสองลูกสามลูก จะเหลือสักสามลูก สี่ลูก แต่ปรากฏว่าพวงนี้ไม่มีร่วงครับอยู่ครบหมด โอ้โหได้พวงนี้เข้าไปสะใจจริงๆ มีอีกไหมเดี๋ยวไปดูกันต่อ โอ้ ใต้ต้นนี้ก็ใบมันนะครับ ใต้ต้นนี้เป็นใบมันที่ผมตัดทิ้งไว้นะไม่ได้เก็บที ก็ถ้ามีเวลาก็จะเก็บให้โล่งหน่อยแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ปล่อยไว้เนี่ย มันก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยไปนะก็เกลี่ยเข้ามาตอนนี้มันกินพื้นที่ไปกว้างเห็นไหมนะใบกิ่ง ตัดเป็นท่อนเล็กหมดแล้ว พอมีเวลาก็จะโกยโกยเข้ามาให้มันชิดโคนนะครับมันก็เหลือพื้นที่กินไม่ได้ กินพื้นที่น้อยหน่อยอ่ะมาดูนี่อีกเจออีกแล้ว ดูข้างนอกแล้วสวยนะครับเนี่ย ฮะแต่ว่าพวงนี้ดูเหมือนจะสู้พวงเมื่อกี้ไม่ได้ แต่ก็ดูเหมือนจะสุกแล้วดูที่สุกหรือยัง เห็นมันเหลืองๆแล้ว โอ้ยแกว่งไปแกว่งมา ไม่ค่อยถนัดครับมือเดียว ทนทนดูกันหน่อยแล้วกันครับ <laughs> อ่าออกมาแล้ว แต่ว่าอืม ดูเหมือนจะ ไม่ค่อยแก่ครับเห็นไหมเนี่ย ข้างล่างยังเขียวเลยนี่ก็ยังเขียวอยู่ นี่ก็เขียวปนอยู่ ยังไม่แก่ รออีกหน่อยครับถ้าเอาตอนนี้ตอนนี้ เด็ดไปก็จะมีฝาดรสฝาดปนอยู่ไม่อร่อยนะครับ และอย่างใกล้แล้วนะนี่ยังไม่ได้กลิ่นเลยด้วย ก็เดี๋ยว รออีกสักสองสามวันเท่านี้ สี่ลูก ก็ยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับข้างบนเนี่ย แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยสุกพร้อมกันและข้อดีของมันมันไม่เหมือนผลไม้อื่นที่สุกเป็นรุ่นๆนะอันนี้มันทยอยกันสุก หมดแล้ว อันนี้อ่ะ เหลือง อ๋อยังไม่เท่าไหร่ อันนี้อ่ะ อันนี้ก็รู้สึกจะเขียวๆอยู่นะเห็นไหมเนี่ย แสงมันส่องเข้ามา ลองดูก็ได้ ดูยากนิดนึงโอ้สุกแล้วนี่ แสงมันส่อง อาจจะเห็นยากหน่อย แสงสว่างเกิน มันได้ยังดูซิ อ๋อได้แล้วแสงมันจ้ามันก็เลยแล้วมันไม่สุกเอาลงแล้ว อึ๊บได้มาแล้ว ตัวเพี้ยไก่แจ้ ว่ายังยังยังดูสินี่เขียวเลยเห็นไหมเนี่ยลูกเนี่ย ลูกในเนี่ยเนี่ย น่าจะฝาดฝาดลูกนี้เสียท่าดูสิเห็นไหมเห็นสีได้ต่างเลยเห็นไหมครับ เมื่อกี้แดดมันส่องมาเลยเห็นไม่ชัดเนี่ยมาดูตรงนี้เห็นไหมอันนี้สีสด ออกเหลืองสดอันนี้ยังมีเขียวปนอยู่ น่าจะฝาด ฝาด อะไรเด็ดแล้วก็เอา หมดหรือยังหมดหรือยัง เนี่ย นี่ลูกเล็กแต่เหลืองโอ้โห อ่าลูกจิ๋วมาเลยนี่ ก็จะสี ดูสีก่อน มันก็ไม่เท่าไหร่นะ แดดแดดมันส่องหลอกตาป่ะเนี่ย อ่ายังมีเขียวๆอยู่ นี่ไงเห็นไหมอันนี้ห้าลูกลูกไม่ใหญ่ นะครับ กิ่งค่อนข้างเล็กหน่อย กิ่งแขนงนี่มาจากกิ่งนี้ เล็กมานี่มันก็เลยลูกไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าเกือบจะสุกละ นี่ใกล้เคียงแล้วเนี่ยสามสี่วันน่าจะได้แล้ว มันมีเขียวนิดๆนึง ก็เอาไว้ก่อนอันนี้นะครับ อืมมีอีกไหมเนี่ย นี่แหละ ลูกใหญ่อยู่นะแต่ว่าดูเหมือนจะออกเขียวๆเลย ไว้ก่อน เนี่ย มีสี่ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่มันมีเขียวปน นี่อ่ะ เออนี่เหมือนจะได้นะแต่สูงหน่อยเด็ดยากเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วครับ อ๋อยังยังมีเขียวอยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย อ้าวหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว เดินไปเดินมาหลุด ยังมีเขียวปนอยู่หน่อย แต่หลุดแล้วก็ต้องเอาออกครับขี้เกียจแกะแล้วแกะยากเลยเอาปิ้นออกแล้วกัน โอ้ ปิ้นออกก้นนี่แหละว่า ทำไมหลุดได้เนาะ ยังไม่สุกเต็มที่เลยเนี่ยเรียกว่ามีแผลก็เหมือนจะเน่า ถึงว่าหลุดนี่ไงมีรอยเห็นไหม เน่าจริงด้วยเน่าจริง ดูเหมือนจะมีข้างบนอีก โอ้นะ เหลืองมากเลยแต่มันสูงเดี๋ยวเขาปีนไปดูนี่อีก เดี๋ยวเขาขึ้นไปดูแล้วกัน อ๋อนู่นเอง ปีนถ่ายไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นไปนั่นเอาอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูสะใจแค่นี้ครับ ดูช่ำๆไป ผมจะ ได้แค่นี้เพราะว่า ข้างบนนั้นมันสูงเกินแต่ปีนขึ้น ปีนไปเก็บน่าจะถ่ายลำบากไม่มีไม่มีผู้ช่วยนะครับ ก็ดูที่เก็บมาแล้วแล้วกันเนี่ย เห็นไหมล่ะโอ้โหพวกนี้ห้าหกลูกนี่สะใจมาก ถ้าได้อย่างนี้สักสี่ห้าพวงไม่ต้องพูดกันเลยนะครับ กิโลกว่า หนักมาก นี่กินกันฉ่ำแล้วงานนี้ หลานก็ชอบครับย่าเขาก็ชอบ ผมมันชอบอยู่แล้วคนปลูกนะ วันนี้ได้หลาย น่าจะสักสามกิโล เดี๋ยวไปเก็บข้างบนอีกก็ได้หลายอยู่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะพามาชมกันแค่นี้นะครับเมื่อกี้โม้ไว้ตอนเริ่มต้นโม้ว่าจะให้ดูยาวๆมันเก็บดูเก็บเห็ด น่าจะไม่ได้แล้วได้แค่นี้ละมั้ง เอาก็แค่นี้ก็แค่นี้ครับดูมากไปเดี๋ยวคนดูจะเบื่อซะก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ